สวัสดียามเช้า ท้องฟ้าปลอดโปร่ง มีเมฆลอยมาเป็นบางส่วน <laughs> ข่าวพยากรณ์อากาศ อ่า ทุกอย่างเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติ เหลืออยู่อย่างเดียวก็คือความหนาว ลมแบบ หลังจากที่ท้องฟ้าแบบ สวยงาม สีสันสวยงาม ตอนเช้ามา บ่แม่นตอนเช้าล่ะ แต่ แต่ดึกเลยแหละ <laughs> ลมแบบ โอ้โฮ สุดยอดมากเลยอะ มาเฝ้าดูพระอาทิตย์กำลังจะโผล่ นี่ของแท้เลย วันนี้ของแท้แน่นอน พระอาทิตย์ พระอาทิตย์แน่นอนเลยแสงนี้ แสงนี้ต้องเป็นแสงพระอาทิตย์แน่นอน มั่นใจ <laughs> ยานอว ยานอวกาศกำลังจะลง กำลังจะลงหรือกำลังจะขึ้นไม่รู้ ตามข่าวพยากรณ์อากาศนะ เขาก็บอกความหนาวยังบ่ไปไสมาไส แต่ว่าหิมะไปแล้วล่ะ น่าจะไปแล้วล่ะ ตกครั้งสุดท้ายก็คือแบบ ตกแบบเป็น เป็นหิมะเปียก ก็คือเป็น เอ่อ เป็นฝนปน ปนมา มันก็เลยละลายไว หิมะตกหลายอยู่ แต่ว่าเป็นลักษณะหิมะเปียก แล้วก็กลายเป็นฝน มันก็เลยไปไว ทุกอย่างปกติ น่าจะเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว คือหญ้าเริ่มเห็นเป็นสีแห้งๆแล้วอะ คือเห็นเป็นตัวหญ้าเลยประมาณเนี้ย เหลืออยู่อย่างเดียวก็คือความหนาว หนาวน่าจะจากลมนี่แหละ พายุลมนี่แหละ จะขึ้นหรือไม่ขึ้น เล่นตัวแท้ น่าจะเป็นแสงพระอาทิตย์อยู่นะ <laughs> น่าจะใช่ ใช่แน่ๆ <laughs> แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไร เพราะว่าไม่อยากผิดหวัง น่าจะเป็นแสงพระอาทิตย์นั่นแหละ บ่รู้คือกันว่าเป็นแสงอิหยัง เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากกับสายลม <laughs> พัดผ่านแรงแรงมาก คงจะบ่รอให้พระอาทิตย์ขึ้นหรอก หนาวซะเหลือเกิน น่าจะเป็นอยู่ดอก น่าจะแม่นอยู่ น่าจะใช่ ต้องใช่แน่ๆ แสงพระอาทิตย์นั่นแหละ